สวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพงบสสามส่วนหนึ่งวีนะครับผมนี่ัะลูกค้าส่งมาฝากขายนะครับมีหน้ากากเขาเลยครับบสสามสนหนึ่งะครับ,1 1> รบอ่าปีพาวเวอร์ที่ใช้เป็นมาร์คลิมสันครับผมตีเป็นสามแปดนเอสนะฮะแล้วก็พาวเวอร์เป็นสามสามสี่นะครับผมนี่นะลดเสียงนะครับเพิ่มเสียงนะ ฝากไลน์เฟซบุ๊กนะช่องทางกาติดต่อครับร้านเปิดกี่โงครึ่งปิดเย็นร้านทุกวันศุกร์ครับอดีจะให้ดูด้านหลังตลาดะคระอ,ะอรงหลังด้วนออีอน,นอดดนี้ครับ